ถึงกับงง ปุยฝ้าย แชร์ภาพคู่ดาราสาว โฟกัสหน้าเหมือนกันเป๊ะ จนแยกไม่ออก ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาว เตรียมสละโสดอีกหนึ่งคนแล้ว สำหรับนักร้องนักแสดงสาว ปุยฝ้าย ณัฐพัชร์ ที่เมื่อล่าสุดถูกแฟนหนุ่มตาม ธีรวิทย์ ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางเสียงแซ่ซ้อแสดงความยินดีของเพื่อนๆอย่างล้นหลาม ล่าสุดแฟนๆ เห็นภาพชวนงง ชวนสับสนเข้าใจผิดกันยกใหญ่ นึกว่าทั้งคู่เป็นญาติพี่น้องกัน เป็นภาพของสาวปุยฝ้ายกับนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดา หลายคนแห่ทักว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันเป๊ะมาก อย่างกับฝาแฝด ยิ่งทั้งคู่มาเจอกัน แชร์ภาพร่วมกัน มองเผินๆ นึกว่าฝาแฝด แทบแยกไม่ออกเลย